สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มีอะไรดีๆ มานำเสนอ มาดูกันเลยครับ โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
Hug-Net
คลิปนี้นะครับมาพูดถึงโปรเน็ตความเร็ว 10 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัดรายปีของ true move H กันครับ ตัวโปรโมชั่นนี้นะครับ ไม่มีรหัสให้กดสมัครใช้งานเอง เราต้องซื้อซิมตัวนี้ครับ คือซิมเน็ตพร้อมใช้ ซิมตัวนี้จะเป็นซิมระบบเติมเงินนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,790 บาท แต่พิเศษนะครับ ถ้าสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ ช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือน ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท หน้าตาและปกซิมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ราคาหน้าปกอยู่ที่ 1,790 บาท เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับช่องทางออนไลน์ ซื้อได้ในราคา 1,490 บาท จนถึงสิ้นเดือนนี้ครับ ถ้าคิดกันที่ราคา 1,490 บาท หารเฉลี่ย 12 เดือน ก็ตกอยู่เดือนละประมาณ 124 บาทกว่าๆนะครับ รายละเอียดของตัวซิมจะเป็นเน็ตความเร็ว 10 เมกแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ใช้งานได้จำนวน 100 จิกต่อเดือน นาน 12 เดือนนะครับ หลังจากครบ 100 จิกแล้ว จะปรับความเร็วเป็น 128 kbps มีโทรฟรีในเครือข่าย true move H ครั้งละ 15 นาทีตลอด 24 ชั่วโมงแถมให้นะครับ โทรถึง 15 นาทีแล้ว ระบบกดวางสายให้อัตโนมัติ โทรฟรีนอกเครือข่ายได้ 60 นาทีต่อเดือนนะครับ ส่วนเกินคิดนาทีละ 1 บาท ซิมตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบใช้งานยาวๆไปเลย 1 ปี ซื้อซิมครั้งเดียวเปิดใช้งาน ใช้งานได้ 12 รอบ ไม่ต้องเติมเงินเพิ่มอีก แต่ต้องเปรียบเทียบด้วยนะครับ ว่าต่อเดือนเราใช้ปริมาณอินเทอร์เน็ตถึง 100 จิกหรือไม่ ถ้าไม่ถึง 100 จิก โปรนี้ถือว่าคุ้มครับ เพราะถ้าเทียบจากราคาแล้วนะครับ 1,490 บาท หาร 12 จะตกเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ 124 บาทกว่าๆ ถือว่าคุ้มครับสำหรับท่านที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ถึง 100 จิกต่อเดือน และได้โทรฟรีด้วยนะครับ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่กังวลเรื่องการเติมเงินต่ออายุโปร แบบนี้ใช้ 12 รอบยาวๆไปเลยครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ